สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่เราอาจจะมองข้ามกันไปนะคะ
ครับผม
นั่นก็คือกล้วยน้ำว้าสุกค่ะ ผลไม้ที่ดูบ้านๆ ราคาไม่แพงเลย แต่ว่านะ บทความกล้วยน้ำว้าสารพันประโยชน์และวิธีกินเพื่อสุขภาพ ที่เราจะคุยกันวันนี้ ยกให้เป็นซุปเปอร์ฟู้ดของไทยเลยนะคะ
ใช่ครับ น่าสนใจมากเลย คือเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ทำไมกล้วยธรรมดาธรรมดาแบบนี้ ถึงมีประโยชน์ต่อสุขภาพซ่อนอยู่เยอะแยะ แล้วมีงานวิจัยมีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้าง
โอเคค่ะ งั้นเริ่มคำถามแรกเลย กินตอนไหนดีที่สุดคะ ในบทความเขาแนะนำสามช่วงหลักๆ เลย
ครับผม
ช่วงแรกตอนเช้าตอนท้องว่างๆเขาบอกว่ามันช่วยเคลือบกระเพาะได้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ให้พลังงานจากน้ำตาลธรรมชาติ คือมันจะค่อยๆ ปล่อยออกมาทำให้เราไม่ค่อยหิวบ่อย เหมาะกับตอนเช้าที่รีบๆ ค่ะ
อืม อันนี้น่าสนใจครับ กลไกคือการเคลือบกระเพาะกับการให้พลังงานที่สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ แล้วช่วงที่สองก็คือก่อนออกกำลังกายสัก สามสิบ นาที
ครับ อันนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมเร็ว
ใช่เลย บวกกับมีโพแทสเซียมสูงด้วย ช่วยป้องกันตะคริว ให้แรงดี
ครับ โพแทสเซียมสำคัญมากจริง ๆ ครับ เรื่องการทำงานของกล้ามเนื้อ
และสุดท้ายตอนบ่ายๆค่ะ แทนขนมหวานไปเลย
อือหือ
เวลาสมองเพลียๆ กล้วยจะช่วยเติมกลูโคสได้แบบพอดีพอดี ไม่ทำให้น้ำตาลพุ่งปรี๊ดเหมือนกินขนมเค้กอะไรแบบนั้น
ครับผม ไม่เหมือนขนมหวานที่น้ำตาลสูงๆเลย
ทีนี้มาดูประโยชน์ด้านอื่นๆ กันบ้างค่ะ ตรงนี้แหละที่ว้าวมากๆ ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานนะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลย ช่วยย่อยดูแลกระเพาะค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกเนี่ยมีเพคติน
อ๋อ เพคตินไฟเบอร์ละลายน้ำ
ใช่ค่ะ ช่วยเรื่องขับถ่าย แล้วก็มีสารเคลือบกระเพาะด้วย อย่างมีงานศึกษาของมอเกษตรบอกว่าช่วยลดกรดได้จริง
ครับผม งานของมอเกษตรนี้ยืนยันเรื่องลดกรด แล้วก็เหมือนจะช่วยเรื่องการเคลื่อนไหวของลำไส้ด้วยนะครับ
ดีเลยค่ะ เหมาะกับคนเป็นกรดไหลย้อนเลยเนาะ
ครับ น่าจะช่วยได้
ยังมีอีกค่ะ บำรุงหัวใจ ลดความดันโลหิตได้ด้วย
อันนี้เพราะโพแทสเซียมเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ โพแทสเซียมสูงช่วยปรับสมดุลกับโซเดียมในร่างกาย
ไม่น่าล่ะครับ ทาง เอฟ เอ โอ หรือองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ถึงกับจัดให้กล้วยเป็นอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ
ใช่ค่ะ แล้ว เอฟ เอ โอ ก็มองว่ากล้วยช่วยแก้ปัญหาทุพโภชนาการได้ด้วย
ครับ เพราะมันหาง่าย ราคาไม่แพง แล้วก็มีสารอาหารที่จำเป็น
ยังไม่พอค่ะ ยังช่วยเรื่องสมองด้วยนะคะ
สมองด้วยเหรอครับ
ค่ะ มีงานวิจัยจาก University of Leeds บอกว่าคาร์โบไฮเดรตในกล้วย ช่วยให้สมองมีสมาธิ โฟกัสได้ดีขึ้น แล้วก็มีสารตัวหนึ่งชื่อทริปโตแฟน
อ๋อ ทริปโตแฟน ตัวนี้สำคัญเลยครับ ร่างกายเราเอาไปเปลี่ยนเป็นเซโรโทนินได้
ใช่ค่ะ ใช่ ที่เป็นสารสื่อประสาทคุมอารมณ์ ลดเครียดทำให้รู้สึกดีขึ้น
ครับ แล้วมันไม่ได้มีผลแค่อารมณ์นะ มันโยงไปถึงเรื่องการนอนหลับด้วย
โห จริงด้วยค่ะ ลืมไปเลย นั่นคือประโยชน์ข้อถัดมา ช่วยเรื่องการนอนหลับ
ครับผม
บางทีเรานึกถึงแต่นมอุ่นๆเนาะ แต่กล้วยก็ช่วยได้เหมือนกัน เพราะมีแมกนีเซียมช่วยคลายกล้ามเนื้อ
อืม ครับ
แล้วก็มีทริปโตแฟนที่เมื่อกี้เราพูดถึงกัน ที่เป็นสารตั้งต้นของเมลาโทนิน ช่วยให้หลับง่ายหลับลึกขึ้น
ครับ เสริมอีกนิดนะครับ กล้วยที่สุกๆ โดยเฉพาะที่เริ่มมีจุดดำๆที่เปลือกเนี่ย มีงานวิจัยในวารสาร Journal of the Science of Food and Agriculture ปี สองพันสิบเจ็ด บอกว่า มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่ากล้วยดิบอีก
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลย
ครับ ซึ่งสารพวกนี้ก็ช่วยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมด้วย แล้วก็มีวิตามิน บี หก อีกที่ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาว
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเป็นยาวิเศษในราคาเบาๆเลยนะคะเนี่ย และทีนี้ควรกินยังไงให้ได้ประโยชน์เต็มที่ที่สุดล่ะคะ
เอ่อในบทความแนะนำว่าควรกินตอนที่มันสุกกำลังดีครับ เปลือกเริ่มมีจุดน้ำตาลประปราย
ทำไมต้องตอนนั้นคะ
เพราะมันจะย่อยง่ายกว่า แล้วก็น้ำตาลธรรมชาติก็อยู่ในระดับที่ให้พลังงานได้ดี แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงครับสำหรับบางคนที่อาจจะมีปัญหากระเพาะอาหารอักเสบอยู่ การกินตอนท้องว่างจัดๆอาจจะรู้สึกไม่สบายท้องได้บ้าง ต้องลองสังเกตตัวเองดู
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วควรกินทั้งลูกหรือเอาไปปั่นดีคะ
แนะนำให้กินทั้งผลดีกว่าครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะการเคี้ยวเนี่ยมันช่วยกระตุ้นระบบย่อยตั้งแต่ในปากเลย ส่วนปริมาณก็เอ่อวันละ หนึ่งถึงสอง ผลก็พอครับ
อือหือ ไม่ควรกินเยอะไปเนาะ ถึงจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ
ใช่ครับ ยังไงก็คือน้ำตาล
แล้วถ้าเบื่อกินเปล่าๆ พอจะมีไอเดียเมนูง่ายๆไหมคะ
มีครับ เขาก็แนะนำเช่น กินกับโยเกิร์ต หรือปั่นเป็นสมูทตี้ อาจจะใส่ผักโขม นมอัลมอนด์ไปด้วยก็ได้ หรือทำเป็นกล้วยนึ่งโรยมะพร้าว
อุ๊ยกล้วยนึ่งน่าอร่อย
ครับ หรือใส่ในข้าวโอ๊ตตอนเช้าก็เพิ่มคุณค่า เพิ่มความอร่อยได้ดีครับ
สรุปแล้วกล้วยน้ำว้าสุกนี่ไม่ใช่แค่ผลไม้ถูกๆ หาง่ายๆจริง ๆ นะคะ แต่เหมือนเป็นเพื่อนซี้สุขภาพเราเลย
ครับผม
ประโยชน์นี่ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องย่อย เรื่องอารมณ์ การนอน หัวใจ โอ้โห แถมมีงานวิจัยรองรับชัดเจน กินง่าย อร่อย ทำได้ตั้งหลายอย่าง
ครับ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะครับ คือในยุคที่เราอาจจะมองหา superfood แพง ๆ จากต่างประเทศนะ
ค่ะค่ะ
การที่เรามี superfood ที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก หาง่าย ราคาเข้าถึงได้ อย่างกล้วยน้ำว้าเนี่ย แล้วประโยชน์ก็มีวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนขนาดเนี้ย
อืม
การที่เราปรับมาเห็นคุณค่าของมันจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อแนวทางการดูแลสุขภาพ หรือการเลือกกินของคนไทยในภาพรวมได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจนะครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ